วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 นายสุดชาย พรหมมลมาศ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 1 รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 2 พร้อมด้วยนายสุนทร คำศรีเมือง ผู้อำนวยการส่วนแผนงานและคณะ ลงพื้นที่ติดตามงานในเขตจังหวัดน่าน จำนวน 4 จุด ได้แก่ จุดที่ 1 งานปรับปรุงระบบส่งน้ำฝายสา LMC อำเภอเวียงสา จุดที่ 2 งานขุดลอกตะกอนฝายสา อำเภอเวียงสา จุดที่ 3 งานปรับปรุงระบบส่งน้ำสายซอยคลอง RMC ฝายสา จำนวน 4 สาย ตำบลแม่สา อำเภอเวียงสา จุดที่ 4 โครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบส่งน้ำบ้านน้ำปั้ว ตำบลน้ำปั้ว อำเภอเวียงสา มีนายนิพนธ์ ฟูศรี ผู้อำนวยการโครงการชลประทานน่าน หัวหน้าฝ่าย และผู้เกี่ยวข้อง ให้การต้อนรับและร่วมลงพื้นที่ งานปรับปรุงระบบส่งน้ำฝายสา LMC อำเภอเวียงสา ซึ่งระบบส่งน้ำฝายสา LMC ปัจจุบันในช่วงปลายคลองยังเป็นคลองดินธรรมชาติ มีสภาพเป็นคลองดินตื้นเขิน ไม่เหมาะสมต่อการส่งน้ำ มีวัชพืชปกคลุมในคลอง เป็นอุปสรรคต่อการส่งน้ำ ทำให้การส่งน้ำไม่มีประสิทธิภาพ เกิดการสูญเสียน้ำระหว่างทาง และพื้นที่เกษตรกรได้รับน้ำไม่ทั่วถึง จึงมีการปรับปรุงเพื่อพัฒนา และปรับปรุงระบบชลประทานให้สามารถส่งน้ำได้อย่างทั่วถึง เพิ่มประสิทธิภาพการส่งน้ำให้แก่พื้นที่เพาะปลูกในช่วงฤดูฝนและฤดูแล้ง ให้กลุ่มผู้ใช้น้ำมีความเข้มแข็ง และมีระบบชลประทานที่สมบูรณ์ งานปรับปรุงระบบส่งน้ำสายซอยคลอง RMC ฝายสา จำนวน 4 สาย ตำบลแม่สา อำเภอเวียงสา จากการตรวจสอบพื้นที่พบว่าปัญหาการขาดแคลนน้ำส่วนใหญ่จะประสบปัญหาน้ำสำหรับทำการเกษตร ซึ่งราษฎรมีความต้องการใช้น้ำจากคลองส่งน้ำฝั่งขวาของฝายสา แต่ไม่สามารถนำน้ำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ เนื่องจากคลองส่งน้ำ 1L 4L 5L และ 6L RMC เป็นคลองดิน มีการรั่วซึมของน้ำสูง เป็นสาเหตุทำให้ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำสำหรับทำการเกษตรเป็นอย่างมาก จึงเป็นที่มาของการร้องขอให้ทำการก่อสร้างระบบส่งน้ำสายซอยคลอง RMC ฝายสา จำนวน 4 สายขึ้น เพื่อช่วยเหลือราษฎร พัฒนาและปรับปรุงระบบชลประทานให้สามารถส่งน้ำได้อย่างทั่วถึง เพิ่มประสิทธิภาพการส่งน้ำให้แก่พื้นที่เพาะปลูกในช่วงฤดูฝนและฤดูแล้ง ตลอดจนสร้างความเข้มแข็งให้กลุ่มผู้ใช้น้ำ บริหารจัดการน้ำร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ งานก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยพลังงานไฟฟ้า พร้อมระบบส่งน้ำและบ่อพักน้ำ ด้วยการนำน้ำจากแม่น้ำน่านมาใช้ประโยชน์ เพื่อเป็นแหล่งน้ำสำหรับทำการเกษตร ทั้งในฤดูฝนและฤดูแล้ง ให้กับราษฎรบ้านน้ำปั้ว หมู่ที่ 2 และหมู่ที่ 3 จำนวน 426 ครัวเรือน ประชากร 1,603 คน ได้มีน้ำเพียงพอตลอดทั้งปี สามารถทำการเกษตรได้อย่างยั่งยืน ทั้งนี้ จากการลงพื้นที่ติดตามงานทั้ง 4 จุด ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 1 รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 2 ได้รับฟังปัญหาอุปสรรค พร้อมทั้งให้คำแนะนำในการปฏิบัติงาน เพื่อให้งานแล้วเสร็จเป็นไปตามแผนที่วางไว้